จ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าปลาหน่อไม้
เอาอย่า
ปลาหน่อไม้เบิ่งสิทายขี้ขโมยให้เบิ่งเด้อนั่น
อย่ามาหามาทายเอากันเด้ อย่ามาดิ
เอาโลดบ่เห็นหน้าดอกเบิ่งเบิ่งสิพาเบิ่งขี้ขโมย นี่ บ่เห็นหน้าทายเห็นแต่ขา
เป็นตาขากับว่าเอาได้เจ้าสิ
เออเห็นแต่ขาเห็นแต่ขา เอาโลดหลายหลายจะย่างมาเจอกันพูนเด็กน้อยเต็มอยู่พุ่น
อะไรเงี้ย
อันนี้พากันมา พากันย่างมาเห็นก็เลยพากันแวะเบิ่งหลายแท้หลายว่าจ้าหน่อไม้หน่อไม้
มาหาทายมา น้ำมันสิมาเอาเด้อว่าสิ
เต็มเด้อมาเอาเด้ออย่าถามเด้อว่าอยู่ไสนี่เด้คือบ่ยื้อเอาซะนะได้เอาแล้วก็ได้
แม่นเราไปทายว่าเขาเป็นขี้กระมวยเนาะเขาก็บ่กล้าแล้วเนาะ
โว้ยก็ยาบ่มีไผเห็นเฮาดอกมา เอามันต่ำๆใกล้ๆก็บ่เอาเต็มอยู่ พุ่นน่ะปลาหน่อไม้โพงหน่อไม้ ตาหลายอีหลี เด้ห้อยคนเอาใหม่ๆอ๋อมันมีคนมาเอาทุกมื้ออยู่ อันนั้นแสดงว่าไอ้ คนมาเอาหลายเนาะ เฮาฮู้ซ่าเนาะ
ไม่ทราบหรอ
เบิ่งสูตรมาเอาหน่อไม้งามๆจ้ะ สูตรมาเอาหน่อไม้เอาโลดเอาโลด
ใส่สูทย่างดีนะ
เอ้ยเสื้อสูทพุ่นแหล้วมาเอาหน่อไม้
เปิดสูทย่างดีมากเนาะมัน
แต่ว่าห้อยคนเอาหลายๆเด้อ ใสงามบ่มาเบิ่งนี่ เด็กน้อยก็แล่นหนีละเด็กน้อยย้านขี้ขโมย
เออเดี๋ยว เป็นนายย่านขี่กระมวย ย่านตะกา
<laughs> เด็กน้อยมันขึ้นสูงแล้วแต่ว่าหน้ามันออกแท้ๆคือสิคักเนาะอะต้องอะต้องอย่าเคี่ยวอย่าเคี่ยวมันสิตกใจ
ตกใจ ขี่กระมวยตกใจวะ
ขี้ขโมยสิตกใจ
อันเทิงๆนี่มันบ่ซุ่มแล้วทั้งใต้บ่มันค่อยซุ่มน่ะ
เนาะแต่ว่าหลายดีเข้าไปน่ะหลายอีหลีนี่
คันเขาตั้งใจหาสิได้หลายอยู่
มันน้อยมันน้อย แม่นๆเด้ แต่ว่าห้อยคนเอาหลายหลายแหม
เขาจะมานั่งปอกเอาเลยนะ
แสดงว่าอันเขาเข้าไปในหันละคนบ่เห็น ป๊าดปลาหน่อไม้ สะอ่อนปลาหน่อไม้พู้นน่ะเสียงดังเสียงดึงน่ะดังปุ๊บหนึ่ง หน่อไม้หน่อไม้จ้ะมาเอาหน่อไม้นำกัน พู้นน่ะเป็นทางไปพู้นเลยกุ๊กกู้ฟองโก ปลาหน่อไม้พู้นน่ะ ป๊าดปลาแทบปลาวาสะอ่อนปลาหน่อไม้ มีบ่ฟังนั่นน่ะมีบ่
ฟังทางนี้หลายหลายเป็นตาหลายอยู่
นอหวาหรือว่าอันนั้น
ห้อยเขาเจ้าเอา
บ่อันนี้มันมีนอกินได้อยู่บ่หม้องนี้ ป๊าดทางนี้หั้งเป็นตาหน่อใหญ่เนาะ
แม่น
แต่ว่ามันเป็นตึกเขาเด้น่ะทางนั้นน่ะ
เห็นบ่พุ่นน่ะน้องมันเห็นบ่ นอใหญ่ๆน่ะ
ไส ไส
นั่นๆโผล่ขึ้นมาเห็นบ่ นะ
ป๊าดเห็นแล้วหน่อบักใหญ่
อืมกอน่ะ มันเป็นกอน้อยใหญ่
ป๊าด ป๊าดหน่อไม้กอใหญ่เลยน่ะกอหน่อไม้ใหญ่ โอ
ทีหลังคนก็หาเอาหลายเดะ
้ เอามาเบิ่งแหน่
บ่ได้หลายได้4-5หน่อ
เด้จ้ะ ลักเอาได้เท่านี้ล่ะ
นะ
<laughs> ลักเอาได้เท่านี้ล่ะแต่ว่าหั้งหลายหลายอยู่เนาะหั้งบ่กล้าเอาจ้ะหลายอยู่บ่พากันกล้า เรามาเห็นครั้งแรกหั้นนะเราก็เลย ย้านๆกลัวๆ แต่ว่า เบิ่งทรงคือสิอั่นบ่มีไผว่าดอก เป็นรอยคนเต็มอยู่
เพราะว่าเขาเจ้ามันขึ้นมาแล้วเขาเจ้าก็ตัดเด้ ร้านมาเนี่ย
ไปเดินขึ้นไป เสียงใครล่ะบัดนี้ มากับเด็กน้อย เฮ้ยเขาเห็นเราแล้วบ่อยู่เทิงหั้น แต่ว่าคันสิเอาดีๆน่ะต้องมุดเข้าไปแล้วก็หักเอาหักเอาเทื่อเดียวโลดบ่มีไผเห็น เต็มถุงแล้วก็ออกมาหน้าตาเฉยโลด
อัตราสวยเลย
เห็นบ่
คือบ่มีหยังเกิดขึ้นเลย
เห็นบ่มันยาวขึ้นมาน่ะบ่มีคนเอาน่ะเห็นบ่ พู้น ยาวขึ้นมาบ่มีคนเอาเต็มซากลากอยู่ยาวขึ้นมา มาอั่นแต่เช้ามันเปิดน่ะมุดเข้าไปละบ่มีไผเห็น
บ่มันตอนมันขึ้นที่แรกอะมันสิงามขนาดนี้นะ
แม่น ขึ้นยามมันคนบ่เอาใหม่ๆหั้นคือสิซากลากอยู่
โอ้ยคักเลย
ป่าหน่อไม้ แล้วก็กินอะไร
อืมไม่รู้
เบิ่งอันนี้ อันนี้น่ากินบ่ของฟองโก้อันนี้ของอาณาจักรเบิ่ง เดี๋ยวอาณาจักรใส่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวอาณาจักรโก้หันหน้ามา
อืม
มันร้อนมันน่าอร่อยเนาะเดี๋ยวเอามือออกก่อนเอกเอกก็หิวแรง <laughs> มากินไหนไหนใส่ปากดูสิอร่อยไหม ป๊าดพี่กินเป็นตาแซ่บแท้
อยากกินน้ำ
น้ำอยู่กระเป๋าซักกาโดข้างหลัง
เอาสิ โอ้โห
กัดกินเหมือนปองโก้น่ะ
No
เอาเขาให้กัดกิน
ไม่อยาก
เออเขาให้กัดกิน
ไม่น่าทำแบบนี้ได้
Avec la goûter un.
วันนี้มากินอันนี้เห็นไหม วันนี้เรามากินอันนี้เอามาทำอะไรอย่างนั้นน่ะ ไม่เป็นไรตักเอาตักเอา ตักเอาเลย
อ่า
ดูสิ
ชิมชิมชิม
เร็ว เร็ว
ชิม อืม
กินน้ำเถอะ
เดี๋ยวเอาก่อนกินไปก่อน โอ้อร่อยปานนั้นล่ะ
อืม
มันร้อนเลยอร่อยเนาะ ร้อนเลยอร่อย ใส่อีหยังแหน่บูจักก็บ่รู้มันเย็นไหม
อะไร glace.
อ๋อมันใส่ไอติม แล้วก็
ไอติมแล้วก็มัดมาลูก
อ๋อ ของอีเอกลองชิมใส่ไอติมไหม
Non.
อ๋อกินแบบนี้อร่อย
Oh mon nature.
ของฮานาจักไม่ได้ใส่อะไรเพราะว่าถ้าใส่ให้เราย่านเราบ่กิน ย่านเรากินบ่หมดก็เลยบ่ใส่ อันนี้ของฟองโก้เราใส่หลายอย่าง
Et moi aussi.
อยากใส่เหรอ
Non.
ว่าเออวันหน้าจะใส่ให้ถ้าใส่
Non.
โดเรมอนอร่อย
อ๋อ ไม่ใส่
เราจะต้องเอา
วันหน้าใส่แต่ไอติมก็ได้นะเอก
Ok.
เนาะ เออใส่แต่ไอติม
นี่ 5,90 €.
เออใส่แต่ไอติมแฟบเนาะ เอกมานั่ง บัวเด็กน้อยอยากกินอันนี้ มาเอาอย่างอีกกันนะ ขอบคุณค่ะ